วิธีจับคนของขึ้นให้ลง ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ และสำหรับท่านที่อยากจะเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยนะครับ หรือว่าอยากจะมาสักยันต์หรือว่าอยากจะดูดวงกับอาจารย์นะครับ ท่านสามารถติดตามแฟนเพจอาจารย์เอกธนกรนะครับ ซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าโทรที่เบอร์ทางด้านหน้าได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ ซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าฮวงจุ้ยรวยง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นชื่อในแวดวงการสักยันต์นะครับ ผมคืออาจารย์เอกธนกร สำนักสักยันต์ปุรุษีร้อยแปดบางซื่อ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของวิธีการเข้าจับคนที่มีอาการของขึ้นให้ลงนะครับ หรือว่าวิธีการจับคนของขึ้นให้ลงเนี่ย มันต้องทำยังไง ต้องบอกว่าในเรื่องของเวลาที่เราสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงการสักสักยันต์นะ เราจะเห็นว่าเวลาที่เพื่อนของขึ้นก็ดี หรือว่าคนที่เรารู้จัก คนที่เราไม่รู้จักก็แล้วแต่ เวลาเขามีอาการของขึ้นเนี่ย จะมีลักษณะอาการที่เหมือนมันน่ากลัว ถูกไหม กระโดดนะ แหกปากโวยวายหึมหำ มีอาการที่ผิดจากบุคคลที่เป็นลักษณะปกติ บางคนเนี่ยกระโดดสูงผิดปกติ บางคนคือมีอาการ อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะ คือคนหมู่มากจะตกใจแล้วก็กลัว พอกลัวเสร็จปุ๊บก็จะไม่รู้จะทำยังไงที่จะจับบุคคลเหล่านี้ให้ให้ให้ลงให้หายจากอาการของขึ้น ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในพิธีไหว้ครู เขาก็จะมีทีมงานที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดครูบาอาจารย์คอยจับ ถูกไหม หรือบางคนก็เป็นเพื่อนมาคอยจับ สมมติเขาจะรู้อยู่แล้ว เพื่อนจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้นี่ของขึ้นแรงนะขึ้นแน่ๆ ต้องจับแน่ๆ แต่โดยส่วนตัวของอาจารย์ครับ การจะเข้าจับมันมีวิธีการอยู่หลายวิธีการ แต่มันก็แบ่งมีเรื่องเวทมนต์ด้วย มีเรื่องของอักขระเลขยันต์ที่เป็นตัวจับด้วย แล้วก็มีเรื่องของวิธีการเข้าจับด้วย อ่า เอาเรื่องวิธีการเข้าจับก่อน เพื่อความปลอดภัยของเรา เพราะว่าใครที่เคยมีเพื่อนของขึ้นจะรู้เลยว่า สมมุติว่าเพื่อนขึ้นในขนมต้มเนี่ย หรือว่าดำดื้อแดงเก หรือว่าหนุมานอะไรก็แต่ที่มันเป็นลักษณะของท่ายืนนะ ไอ้พวกท่ายืนเป็นคนเนี่ย อันนี้ อันนี้คือลำบากใจกว่า ลำบากใจกว่าพวกของขึ้นสี่ขา ใช่ไหม ของขึ้นสี่ขาหมายถึงว่าเขาก็จะทำท่าเป็นเสือค่อยๆคานไป ค่อยๆ เขาเรียกอะไรอะ ย่างก้าวไป ไอ้นี่มันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้พวกของขึ้นเป็นพวกหนุมาน ลิงลม ดำดื้อแดงเกนายขนมต้มโอ้วันนี้ปวดหัวเลย ปวดหัวเพราะอะไร เข้าไปจับปั๊บ มันฟันศอก เข้าไปจับปั๊บมันเตะ เข้าไปจับปั๊บมันจับตีตีเข่า เข้าไปจับปุ๊บมันกัดเรา อันนี้เรื่องจริงนะอาจารย์อาจารย์เห็นมาเยอะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยผ่านประสบการณ์ในการที่เป็นทั้งลูกศิษย์อ่ะเป็นทั้งลูกศิษย์หมายถึงว่าในยุคนึงอาจารย์ก็ไปให้ครูบาอาจารย์อาจารย์สักอาจารย์ก็มีเพื่อนที่ของขึ้นตัวอาจารย์ก็มีของขึ้นนะ แล้วก็ ผ่านมาจนยุคหนึ่งอาจารย์เป็นอาจารย์ ก็ได้เห็นวิธีการว่าเฮ้ยไอ้ไอ้คนของขึ้นเนี่ย เราต้องเราต้องมองก่อนอย่างช่วงนี้อาจารย์ทำคลิปใช่ไหมเรื่องวิธีการดูว่ามันจริงหรือมันปลอม แต่ว่าเวลาที่เรามองแว็บแรกเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจริงหรือมันปลอมถูกป่ะ เราไม่รู้เรารู้ว่า กูต้องจับมึงแล้วอ่ะ ฉันต้องจับเธอแล้วอ่ะเพราะว่าเธอมีอาการ เขาเรียกดุดันนะโอ้โหบางคนหลับตานะสมมุติเป็นนักสำนักสักยันต์นี่อาจจะต้องเคยผ่านประสบการณ์นี้ สำนักสักยันต์ที่เป็นแบบพัดลมนะพัดลมคอหักไปหลายตัว <laughs> นะพัดลมคอหักไปหลายตัวนะโอ้โหมันของขึ้นเตะพัดลมคอหักบ้าง อ่าเตะข้าวของกระจายบ้าง เพราะฉะนั้นเวลาจะเข้าจับเนี่ยจึงจะต้องเวลาจะเข้าจับคนเดียวก็ดีเข้าจับสองคนก็ดีเข้าจับสามคนก็ดีถ้าเราเข้าจับเยอะแบบเหมือนตะลุมบอลอะไรอย่างนี้ก็ยังโอเคหน่อยแต่ถ้าเราแบบมีเราคนเดียวเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหมครูบาอาจารย์เขาก็จะ อ่าบางคนเนี่ยเวลาไปสักยันต์จะสังเกตอย่างนี้ครูบาอาจารย์บอกอ้าวหันหน้าออกหันหน้าออกหมายถึงว่าเวลามันมีอาการของขึ้นมันไม่พุ่งใส่ตัวเรา อ่ะมันไม่พุ่งมันไม่พุ่งใส่ตัวเราแต่อย่างอย่างสำนักอาจารย์เวลาเวลาสักยันต์เนี่ยจะให้หันหน้าเข้า แต่ว่าอาจารย์จะมีระยะนะระยะเท้าระยะเท้าหมายถึงว่าเอาเท้ายันได้ <laughs> แต่ว่ายันในที่นี้หมายถึงว่ายันที่หน้าขานะคืออาจารย์เนื่องจากอาจารย์เนี่ยเรียนรู้เรียนรู้เรื่องของมวยนะมาตั้งแต่อายุน้อยเพราะนั้นเองก็จะเข้าใจกรีอ่าเขาเรียกว่าสรีระของร่างกายเราถ้าเราเหยียบตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรง เนินขาหนีบเนินขาหนีบก็คือหน้า น่องอ่ะนะตรงน่องเหนือหัวเข่า คนมันจะลุกไม่ได้อ่ามันจะลุกไม่ได้อ่าเพราะว่ามันไม่มีแรงส่งอย่างนี้นะอันนี้คือนี่คืออาจารย์ก็จะเข้าใจสรีระว่าเอ้ยต้องจับตรงนี้ต้องเหยียบตรงนี้นะเขาจะลุกขึ้นไม่ได้ นะมันเป็นการสกัดตั้งแต่ต้นแต่อย่างในฐานะที่แบบเป็นศิษย์แหละอย่างอย่างอาจารย์อาจารย์จะมีคาถานะเดี๋ยวท้ายคลิปจะเล่าคาถาให้ฟังว่าเวลาเข้าไปจับต้องใช้คาถาอะไร อ่ะแต่ตอนนี้เอาวิธีการเข้าจับก่อนเราต้องเข้าใจวิธีการเข้าจับก่อนเพื่อความปลอดภัยไม่งั้นเราจะโดนเตะบ้างโดนกัดบ้างโดนฟันศอกบ้างนะบางคนนี่ถึงขั้นหลับ <laughs> เข้าไปจับเขาหลับไปเลยก็มีเหมือนกัน วิธีการเข้าจับครับเขาบอกว่า ให้เข้าจับจากด้านหลัง แต่ว่าอะไร ต้องระวังเรื่องศอก เวลาเข้าไปจับนี่ต้องเหมือนนักมวยเลยนะ ต้องตั้งการ์ดเข้าไปเพื่อที่จะรวบนะ ป้องกันหน้าตัวเองแล้วก็กางแขนระยะหนึ่ง เพื่อที่จะเข้าไปรวบแขนเขาได้ พอรวบแขนได้เสร็จปุ๊บ ถ้าจะให้ดีใช่ไหม ถ้าจะให้ดี เราต้องนึกว่าเวลาเราเข้าไปรวบแขนเนี่ย ปึ๊บ ตำแหน่งของแขนคนเนี่ย ที่มันจะ ง้างไม่ได้ เออ เราเราต้องนึกอย่างนี้ด้วยนะ มันก็จะพยายามสะบัดใช่ไหม เวลาเราเข้าไปรวบปุ๊บ นี่ต้องรวบที่เหนือเหนือศอก อ่า เวลาเราเข้าไปรัดนะ เราต้องรัดรัดเหนือศอก รัดแน่นๆนะครับ รัดแน่นๆ เสร็จปุ๊บยก นะครับ แอนตัวยก ยก หรือไม่ก็ใช้คางกดครับ นะ ใช้คางเราเนี่ยนะ เอา คือเวลาเข้าไป เข้า เข้าไปรัดเนี่ย ต้องเอาคางกดคอ คือเอาคาง เอาคางเนี่ยแนบกับหัวไหล่เขา เซฟหัวตัวเอง เพราะไม่งั้นเขาจะเอาหัวโขกครับ นะ นี่คือ นี่คืออาการจับวิธีการหนึ่ง อีกวิธีการหนึ่ง คือถ้าเข้าไปหลายคน คนหนึ่งรวบหลังได้ อีกคนหนึ่งยกขาขึ้นเลย นะ จับนอน <laughs> จับนอน จับนอนปุ๊บเอาเข่ากด นะ อันนี้คือ นี่คือวิธีการเข้าจับก่อนนะ เสร็จปุ๊บ แต่ว่า บางครั้งไม่ต้องถึงขนาดนั้น รวบแขนเสร็จแล้วเรียกชื่อ พี่ พี่ลืมตาขึ้น ต้องบอกเขาอย่างนี้ ลืมตาขึ้น ลืมตาขึ้น พอเขาลืมตา เพราะว่าส่วนใหญ่ของขึ้นมันจะไม่ลืมตา มันก็จะมีประเภทหนึ่งที่เป็นของขึ้นลืมตาเหมือนกัน นะ แต่ว่าเราเรียก เรียกเพื่อเรียกสติเขา การเข้าจับจึงเข้าจากด้านหลังดีที่สุด เพราะถ้าเข้าจากด้านหน้ามันจะเตะเรา หรือมันจะต่อยเราได้ อ่า การเข้านะ ต่อมา ต่อมา อย่าลืมนะ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไป เพราะเราไม่รู้ว่าเขาขึ้นจริงหรือไม่จริง เพราะนั้นเองคือ ถ้าเวลาเราเข้าจับจึงต้องมีสติและอย่าโกรธ เพราะถ้าโกรธเป็นไง โอ้โห เป็นเรื่องนะเป็นเรื่อง วิธีการเข้าจับก็คือเข้าจับจากด้านหลัง อ่ะ ต่อมา ในเรื่องของ วิธีการเข้าจับแล้ว มันก็จะมีเรื่องของ เอ่อ คาถาหรือยัน เอายันก่อน ยันสำหรับคนที่จะเข้าจับเนี่ย ควรจะต้องเป็นผู้ที่สักยันต์พวกมหาปราบ มหาปราบก็ดี หรือว่ายันที่เป็นยันใหญ่ เช่น นารายณ์ทรงครุฑ นะ หรือว่า หนุมานตัวเก้า นะ ดำดื้อแดงเกนายขนมต้มเนี่ย คือเข้าจับได้ ยันพระนารายณ์ ยันปู่ฤาษี ยันปู่ฤาษีนี่ก็เข้าจับได้ นะ แต่ว่า แต่ว่า ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นพวกยันตัวปราบทั้งหลาย พวกเกเรเกเรทั้งหลาย นะ ยันแม่ทัพอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเข้าจับได้ ยันนารายณ์ ยันนารายณ์ทรงครุฑ ยันใหญ่นะ ยันที่มีฤทธามากนะ ถ้าเป็นปู่ฤาษีเนี่ยเป็นปู่ฤาษีขี่เสือ แบบนี้ถ้าจะเข้าจับพวกของขึ้นแล้วมันจะลง อ่าหรือพวกที่สักยันต์ถอนเสมาโบสถ์ อ่ายันตวาดฟ้าป่าหิมพานต์พวกนี้ก็คือจะเป็นยันต์ที่เข้าจับพวกของขึ้นแล้วมันจะลง ยัน อะไรอีก ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณก็จะเข้าจับพวกนี้ได้ นะ ต่อมาเมื่อเรียนรู้เรื่องยันต์แล้วมันก็จะมีเรื่องของ คาถา นะแต่ว่าเอาอย่างนี้ก่อน สมมุติเราสักยันต์ที่อาจารย์ได้กล่าวมาเนี่ยมันจริงๆแล้วแต่ละสำนักมันก็จะมียันต์แต่ละประเภทของเขานะ ไม่ได้อย่าอย่ายึดเอาตามอาจารย์นะอาจารย์คือเล่าตามศาสตร์ของอาจารย์แต่ว่าเวลาเราจะเข้าจับจริงๆก็คือถามครูบาอาจารย์ของสำนักที่ท่านไปสักเลย นะแต่ว่าถ้าใครที่มีอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยในเบื้องต้นคือจับได้นะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาขึ้นจริงไม่จริงจึงต้องดูตาม้าตาเรือเวลาเข้าไปก็ดูทิศทางมือไม้เข่าศอกของเขาด้วยนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะรู้ประเมินตัวเองถูกต้องด้วยไม่ใช่โอ้โหเราตัวกันเล็กกระจิตหนึ่งนะจะเข้าไปปราบโอ้โหคนร้อยกว่าโลแบบนี้มันก็อาจจะลำบากใจนะครับ ให้ดูตาม้าตาเรือนิดหนึ่งอ้าวต่อมา ในเรื่องของคาถา คาถาเนี่ยมีหลายบทมากที่จะเอาอยู่นะบทที่หนึ่งนะอันนี้ต้องฟังแล้วก็ อาจารย์ไม่พิมพ์ให้นะเขาเรียกว่าแบบโบราณโบราณ นะเรียนแบบมุกกปาฐะ <laughs> แต่ถ้าจะให้ดีก็อาจจะฟังแล้วก็เอาเค้าโครงเนี่ยไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตเพื่อจะได้ตัวอักษรที่ถูกต้องนะแล้วก็เวลานั่นก็เอาไปจดใส่สมุดแล้วก็ใช้ธูปห้าเทียนห้าดอกบัวห้าวางหน้าพระพุทธนะอธิษฐานว่าขอใช้คาถาบทนี้ขอให้ใช้ได้นะ คาถาบทที่หนึ่งเข้าจับท่องว่า อะชะคะมุหิ โอกาเสติ ติถาหิ นะ เอาใหม่ อีกครั้งหนึ่งฟังอีกครั้งหนึ่ง อะชะคะมุหิ โอกาเสติติถาหิ นะ อันนี้ก็คือคาถา เข้าจับ นะจะใช้บทยาวทั้งบทเลยก็ได้บทที่บทนี้เป็นบทไล่นาคนะบทที่อุปัชฌาย์บอกว่าให้นาคเนี่ยออกไปเปลี่ยนชุดนะบทนี้ยังใช้ไล่ผีได้ด้วยนะบางคนก็จะไปใช้อะชะคะมุหิโอกาเสติติถาหิติถาอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าของอาจารย์ใช้แค่ติถาหิ นะก็คือท่องยาวๆมา ต่อมาไอ้บทนี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันณเคลื่อนโมถอน พุทธคอนทาเคลื่อน ยะเลื่อนหลุดหายนะ ท่องก่อนเข้าไปจับนะณเคลื่อนโมถอน พุทธคอนทาเคลื่อน ยะเลื่อนหลุดหายนะ เวลาเข้าไปจับ ก่อนเข้าไปจับท่องก่อนท่องในใจนะโมสามจบปุ๊บท่องในใจ แล้วก็ตามมองคนที่เราจะเข้าไปจับแล้วก็เป่าไปก่อนรอบหนึ่งเสร็จแล้วเราเข้าไปจับท่องท่องอีกนะบทนี้เหมือนกันนะเคลื่อนโมถอนพุทธคอนทาเคลื่อนยะเลื่อนหลุดหายนะ อันนี้ พอเข้าไปจับปุ๊บท่องในใจหรือจะท่องออกเสียงแต่ว่าแนะนำท่องในใจดีกว่า นะท่องในใจดีกว่า อีกบทหนึ่ง อันนี้น่าจะทุกคนน่าจะได้นะ คือมงกุฎพระพุทธเจ้านะอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ นะอีกครั้งหนึ่ง อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ เป่าเพียงปุ๊บเข้าไปจับท่องพระคาถาบทนี้เป่า นะแต่อย่าลืมท่าจับที่อาจารย์บอกนะเข้าไปรวบหลังนะรวบแขน รวบแขนปุ๊บเอาหัวเราชิดกับไหล่เขาเพื่อไม่ให้โดนหัวโขกถูกป่ะ หรือว่าชักหน้าให้พ้นระยะจากการที่จะโดนหัวโขกนะครับแล้วก็ท่องพระคาถาบทนี้ นะแต่สมมุติว่าคนอื่นเขาจับแต่ว่าเราเป็นผู้ที่เราตัวเล็กอ่ะเราเป็นผู้ยืนดู คาถาสามบทนี้ก็คือเลือกใช้บทไหนบทหนึ่งก็ได้นะเอาที่เราคิดว่าถนัด ถ้าเราเป็นผู้ที่ยืนดู เราสามารถที่จะใช้คาถาบทนี้เป่าได้ เป่าได้ แต่ว่า คาถาอย่างเดียวเนี่ย ก็ต้องพูดตามตรงว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกสมาธิมาเราต้องลุ้นถูกไหมแต่ถ้าเราฝึกสมาธิมานะเวลาที่เราหัดสวดหัดท่องเนี่ย เราสังเกตที่ ตัวของเราเอง เช่นมงกุฎพระเจ้าเนี่ย เวลาเราท่องเอาสมาธิเนี่ยอยู่ที่กลางกระหม่อม ถ้ากลางกระหม่อมเนี่ยมันรู้สึกตุบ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 นะก็ถือว่าใช้ได้ นะคาถามงกุฎพระเจ้านี่จะค่อนข้างที่จะใช้ดีนะส่วนนักเคลื่อนโมถอนผู้คอนนักเคลื่อนยาเลื่อนหลุดยาเลื่อนหยุดหลุด หลุดหายเนี่ย มันเพราะว่าคาถาบทนี้มันแปลงได้หลายหลายรูปแบบนะ จะไปถอนสารไปทำอะไรอย่างเงี้ยถอนของมันก็อีกแบบหนึ่งอ่ะนะเคลื่อนโมถอนผู้คอนทักเคลื่อนยาเลื่อนหลุดหายอันนี้ทำสมาธิที่ฝ่ามือ นะถ้าฝ่ามือมันมีความรู้สึกร้อนๆหรือมีความรู้สึก ยิบยิบนะหรือว่ามีความรู้สึกเหมือนมดไต่อันนี้ก็ใช้ได้ นะส่วนบทอาชาคมุหิโอกาเสติติทาหิ นะ บทนี้ นะให้ทำความรู้สึกสังเกตที่อ่า แถวบริเวณ คอนะของเราคอหรือว่าปากของเรามันจะมีความรู้สึกเหมือนมัน ร้อนๆหรือบางคนเวลาตอนที่ฝึกเนี่ยอาจจะเหมือนหาวๆหน่อยนะ อ่ะนี่ก็คือวิธีการที่จะ เข้าจับคนที่มีอาการของขึ้น แต่ว่าจำคำอาจารย์ไว้ จำคำอาจารย์ไว้ ว่า เราต้องให้เกียรติสถานที่ ให้เกียรติบุคคล ให้เกียรติสถานที่คืออะไร เราเนี่ยไม่ใช่ศิษย์สำนักเขานะ เราจะไปเผยอหน้าไปช่วยเขาจับเนี่ย บางครั้งบางทีก็ต้องดูกาลเทศะนะ แล้วก็บางครั้งต้องให้เกียรติของให้เกียรติคนที่เราไปจับด้วย ลักษณะการเข้าจับต้องดูด้วย เออเขาผู้ชายเอ้ยเขาผู้หญิง มันเหมาะสมไหมที่เราเข้าไปจับนะจำไว้นะ ให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติบุคคลอาอาจารย์เล่ามาถึงตอนนี้นะ ก็เป็นความรู้ที่อาจารย์ฝากไว้ แล้วก็อาจารย์ฝากของพิเศษของอาจารย์หน่อยสำหรับคนที่อยากมีแฟนขุนแผนกับนางพิมพ์ของอาจารย์นะ เป็นพระที่สองด้านนะ ด้านหนึ่งขุนแผนด้านหนึ่งนางพิมพ์ เป็นมหาเสน่ห์นะครับ ใครสนใจสั่งได้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่อาจารย์จัดสร้างขึ้นมาก็เป็นน้ำมันธาตุราคะนะครับ เป็นน้ำมันกุหลาบนะ เป็นน้ำมันอโรมานะ คล้ายๆกับน้ำมันนวดนั่นแหละ แต่ว่ามันจะหอมๆหน่อย เขาใช้ตามสปา แต่อาจารย์ปลุกเสกนะครับ เป็นมหาเสน่ห์นะ ก็ใครที่อยากมีแฟนหรือว่ามีแฟนแล้วอยากให้แฟนสนใจเยอะๆ ก็สั่งซื้อได้ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะสำนักของอาจารย์อยู่ที่บางซื่อนะครับ ใครที่อยากจะสักยันต์หรือว่าอยากจะพูดคุยปรึกษานะครับ แต่ว่าก็เข้าไปที่แฟนเพจนะฮะซินแสรวยง่ายอาจารย์เอกธนกรซินแสรวยง่าย ก็จะเป็นแบบว่าน้องสาวอาจารย์เป็นคนตอบนะครับ ก็จะมาถามอาจารย์ แต่ว่าในเบื้องต้นสำหรับคนที่แบบสักยันต์จะไปสักอะไรดีครับอาจารย์สักสำนักไหนสักรูปอะไร อาจารย์แนะนำอย่างนี้ครับ เราจะไปสักสำนักไหน ให้เกียรติครูบาอาจารย์ของท่าน คือให้ไปถามครูบาอาจารย์ของท่าน เพราะว่าบางครั้งอาจารย์ตอบไป บางทีครูบาอาจารย์ของเราเขาไม่ได้เรียนมาในวิชานั้นๆ หรือว่าเขามีวิชาที่เขาเก่งกว่านั้น วิชาที่ดีกว่านั้น บางครั้งเนี่ย บางทีครูบาอาจารย์บางท่านเขาก็เขาไม่ให้เลือก หรือบางท่านเขาก็จะเกลียดเราไปเลย หรือบางท่านเขาจะว่าเราไปเลยว่าเรารู้มากนะครับ เพราะฉะนั้นในการจะสักยันต์เนี่ย ถามเป็นแนวทางเนี่ยอาจารย์ตอบให้ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยแนะนำให้ไปถามครูบาอาจารย์ที่เราจะไปสักสำหรับสำนักอาจารย์สักนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ สักแบบอาจารย์เลือกให้ แต่ถ้าเกิดว่าสักแบบเลือกเองก็ราคาตามจริงนะเบอร์โทรทางด้านหน้านะครับอ่ะสุดท้ายนี้อาจารย์อวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตขอท่านรวยๆนะครับ สวัสดีครับ